วัดศรีชุมตั้งอยู่ที่ถนนทิพย์วัน ตำบลสวนดอก อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองลำปาง สำหรับการเดินทางมาที่วัดแห่งนี้ ให้สังเกตสี่แยกศรีชุมตรงถนนพหลโยธิน ซุปเปอร์ไฮเวย์ เมื่ออยู่ในเส้นทางขาขึ้นให้ท่านเลี้ยวซ้ายที่แยกศรีชุม แล้วตรงมาอีกประมาณ สองร้อย เมตร วัดศรีชุมจะตั้งอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่าน วัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม โดยจองตะกาอูโยคฤหบดีชาวพม่าที่เข้ามาทำป่าไม้ในลำปาง และเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กรมศิลปากรได้ประกาศให้วัดแห่งนี้เป็นโบราณสถานแห่งชาติ ก่อนจะไปทำบุญไหว้พระและเที่ยวชมสถานที่ต่างๆภายในวัด หากท่านต้องการสิ่งของทำบุญและวัตถุมงคลต่างๆ บริเวณใกล้กับซุ้มประตูวัดจะมีจุดให้เช่าบูชาภายในวัดแห่งนี้มีจุดที่น่าสนใจหลายจุดเช่นพระวิหารพระอุโบสถศาลาพระไม้สักพันปีกุฏิสงฆ์ลานธรรมวันนี้เรามานำเสนอเพียงสามจุดดังนี้ พระวิหารหลังนี้เป็นพระวิหารศิลปะพม่าเป็นอาคารสองชั้นด้านล่างเป็นตึกส่วนด้านบนเป็นไม้ในส่วนของหลังคาพระวิหารมีหลังคาซ้อนกันหลายชั้นแบบพม่าตรงมุขทางขึ้นพระวิหารมีการประดับตกแต่งด้วยไม้แกะสลักซึ่งมีความวิจิตรงดงามเป็นอย่างมาก ภายในพระวิหารนอกจากเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะพม่าแล้วยังมีจุดที่น่าสนใจเช่นจิตรกรรมฝาผนังเป็นต้น พระอุโบสถที่วัดแห่งนี้เป็นพระอุโบสถศิลปะพม่าในส่วนหลังคาเป็นหลังคาซ้อนกันหลายชั้นแบบพม่าภายในพระอุโบสถนอกจากเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะพม่าแล้วยังมีส่วนต่างๆที่น่าสนใจหลายส่วนด้วยกันเช่นเพดานพระอุโบสถที่มีการประดับตกแต่งด้วยกระจกเป็นลวดลายซึ่งมีความวิจิตรงดงามเป็นอย่างมาก พระเจดีย์องค์นี้ตั้งอยู่ด้านหลังพระอุโบสถจากการสังเกตดูแล้วน่าจะเป็นเจดีย์ศิลปะผสมผสานระหว่างล้านนากับพม่าภายในพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศพม่าด้านหน้าพระเจดีย์มีจุดสำหรับจารึกชื่อผ้าห่มพระธาตุขณะนี้ทางวัดกำลังดำเนินการบูรณะซ่อมแซมกุฏิศิลปะพม่าที่มีอายุเก่าแก่ซึ่งเคยถูกไฟไหม้ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ท่านสามารถร่วมทำบุญได้ตามรายละเอียดที่ปรากฏในรูปภาพด้านล่างเลยจะเห็นได้ว่า วัดแห่งนี้มีสิ่งปลูกสร้างหลายๆอย่างที่เป็นแบบศิลปะพม่าซึ่งความวิจิตรงดงามเป็นอย่างมากว่ากันว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดพม่าที่ใหญ่และสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย ดังนั้นจึงควรแวะมาเที่ยวที่สถานที่แห่งนี้รับรองได้ว่าท่านจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาสิ่งดีๆใหม่ๆมาฝากกันอีกนะคะ